วู้ก็ดอกดิเบื่อว่ะที่นี่ก็โดน nerf ที่นี่ก็ขยะเนี่ยเก่งแค่ต้นเกมหลังๆก็
언제든 준비되어 있다.
มาอย่างน้อย Protector สามต้นเกมก็ไม่แย่แค่บอยแย่เปล่าหรือเปล่า
ไม่ไม่
ไม่แย่เหรอ
ไม่เหลือ
서두를 것 없어.
ผมแย่ผมแย่ Mutant Protector โลกาเล่นอะนะก็เหมือนเดิมอะรอก่อนคักอะก่อนก้อนหินอะการเล่นไม่สองดาวกูก็ไม่เล่นอะใครยะ มุยผมแย่ผมแย่แย่เข้าไปในรูฮู ผมแย่ผมแย่พี่ชายผมแย่บอกเมื่อไหร่จะห้ามพี่วะสัตว์มึงอะไร
ใช่พี่ใช่
ฮะ
ใช่พี่
ใช่พี่อะไรปกปักเป็นแค่ตัวหลอกครับ <laughs> เอาไอ้หนุ่มนี่ก็มาเหมือนกันเหรอเนี่ยนายมันก็ mercenary เหมือนกันใช่ไหมแต่นายแพ้นายไม่ถูกต้องนายต้องชนะฉันสิปะโถเอ้ยขอกล่องอวบๆ <laughs> คนนี้มันมันชิง stack แพ้ผมไปแล้ว ขอกล่องอวบๆนะยืนอย่างนี้กล่องพี่อะ position พี่นั่นมันสุดเท่ position ผมมันสุดเท่ป่ะคนดูนำทีมโดยน้องควินไม่ใช่ตบแบบเขาเหลือหนึ่ง unit อะ ขอตัวนึงขอตัวนึง จี พี โอ้โหโอ้โหไม่ได้สักตัว อันนี้ก็เจ็บเกิน Big Brain Position <laughs> เอ้าไอ้เฮียนี่รวมร่างหรอกเหรอเอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรามีถอดของทุกปัญหาแก้ไขได้ครับไม่ต้องโลกไม่ต้องโลกอย่าโลกไปน้องๆอยากซื้อแซกอีกตัวหนึ่งอะแต่มันสามบาทอะไม่มีตังค์อะขอสอง unit ได้ไหมขอค่าได้สองตัวได้ไหมหนึ่งตัวขออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่น่าได้โหไม่ได้ว่ะเจ็บเกินเราเก็บเท่าไหร่นี่ได้มาแล้ว item หนึ่งชิ้นเราเก็บเท่าไหร่คนดูถังอะสิบสองครับเขาบอกให้เก็บสิบเขาบอกให้เก็บสิบสองมาครับบอยมันไม่ตายก่อนเหรอวะสิบสองอะเอาไปเปิดเกมหน้าสิบสองอะไอ้ยี่นี่ก็แพ้เนี่ยไอ้ยี่นี่ก็เก็บเหมือนกันนะอันนี้มันสี่แล้วสี่แล้วผมผมตามมันอยู่ผมสามผมตามมันอยู่หนึ่ง
เอา
stack ผมจะนำมันได้ไงวะจนกว่ามันจะชนะผมยี่ จี พี สองดาวยังว่ามันยังไม่ถึงจุดที่เราจะชนะเนี่ยผมใส่เนี่ยแต่ในในหัวผมคือผมอยากใส่บัตเทิร์ จี พี ใช่ป่ะแล้วก็กุนซูแล้วก็ถอดกุนซูอีลาอีมาให้ จี พี อีกทีหนึ่งแล้วเราก็มีซันไฟด้วยถึงเวลาชนะยังหลังหมาเหรอโอเคโอเค
ก็ได้ก็ได้เซาซีจัด
อย่าชนะผมนะแค่เปลี่ยน position นิดเดียวเก่งๆหน่อย Twitch เก่งๆหน่อยโอเคสวย very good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  อันนี้มันไปแบบมันแบบมันกระโดดลงน้ำไปแล้วอะแล้วแบบหัวติดอยู่ในดินแล้วขึ้นมาไม่ได้ปะเนี่ยแต่
ถ้าเอาถ้าถ้าเขาขึ้นมาได้อะพี่จบเลยนะ
เขาห้าทับสิบสองอยู่เลยอุ้ยได้ปลาหมึกต้องชนะแล้วคนดูได้ปลาหมึกอ่ะเนโกเฮล at your chest ไอ้สัส จำคำนี้ได้หรือเปล่าเนโกเฮล at your chest อ่ะพี่รีบจังอ๋อยังอ๋อยัง
จำไม่ได้
<laughs> บัง จี พี หน่อยครับทุกคนบัง จี พี หน่อยครับเอาแล้วผมมาเจอกันเองไอ้เหี้ยมันก็ปลดล็อกเราดิเฮ้ยแต่ จี พี ไม่เดิน จี พี ไม่เดิน เป็นแผนหรือเปล่า เป็น จี พี ไม่เดินเป็นไงเป็นไง ยังไงยังไง จี พี อย่าอย่าไปเก่งอย่าเก่งแถวนี้ จี พี เบาๆเบาๆลูกเบาๆเบาๆ เบาๆ เอ็ม เอฟ เออ เจ็บโคตรน้อยโคตรคุ้มอันนี้โคตรคุ้มอันนี้โคตรคุ้มอันนี้เจ็บอย่างน้อยแล้วเขาปลดล็อกเดี๋ยวผมปลดล็อกเขาแล้วผมปลดล็อกเขาแล้วอ่าพี่ว่าพี่ฮัน
어디 두들겨 볼까?
หาเกิน นี่เขาได้ดีกว่าแค่วันหนึ่งว่าต่อครับไปต่อแผนเรายังคงต่อเนื่องที่ฝั่งนู้นเกือบแพ้ผมมามึงบ้าปะเนี่ย unit มันกระจอกกับอ๋อไม่มีเหี้ยอะไรสองดาวเลยนี่หว่าผมมีสองดาว จี พี กับอีลาวอีกก็ไม่แปลกที่มันจะแพ้ผมเฮ้ยมันดึง จี พี ออกไปอ่ะแผน เอ เอฟ เค ผมดูดิ มันดึง จี พี ออกไปต่อยเฮ้ยแต่ทันเดิลของฟูขนาดนี้ผมไม่น่าจะแพ้ปะเอ้ยผมไม่น่าจะชนะปะเออขอในโกเฮลสักสองอันอ่ะจะอยากชนะขึ้นมาทันทีเลยเนโกเฮลปะขออีกอันนึงอะไรอ่ะรูปหมวกสองอันชี้ขึ้นคืออะไรครับบอยตังสี่บาทกับอะไรเลขสอง
ฮะ
น่าน่าเป็น unit สี่บาทมั้งอ๋อเขาบอกตัวสี่บาทสองตัวครับหีบนี่อ้าจนจะหักนะไม่พออีกเหรออ๋อหลังหมาใช่ไหมหลังหมาได้อีกสองตาอีกสองตาสองตาไม่ไหวนะรู้สึกว่าเลือดผมไม่โอเคแล้วเลือดผมไม่ค่อยโอเคแล้วเลือดยังไม่แดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่โหมดไม่ใช่โหมดจับคู่ที่แบบเลือดแดงแล้วแบบมัน turn ตาย
เออทำไมโหมดธรรมดาถึงไม่มี
เลือดแดงอะนะ
เออ
มันวัดไม่ได้ไงบางทีแบบแพ้อะไรแบบเขาเหลือหนึ่งเงี้ยเราก็ลดน้อยอะไรเงี้ยอีกแล้วเนี่ยรูปหมวกชี้ขึ้นอีกแล้วว่าเราได้สี่สี่บาทสองตัวสองรอบแล้วนะถ้าเกิดออกมาแล้วมันรวมร่างเป็นแบบตัวเก่งๆนะไอสัตว์
อย่างเช่น
เออกึ่ม
เซราฟีนสองดาว
ก็ต่อยหน้าเหมือนแคทบอยใส่พินสองดาวเอาเออกึ่มมาเออกึ่มอ่ะเอ้ยมันดึง จี พี แบกแล้วแล้วก็นี้ตาแพ้ตาสุดท้ายนะครับไม่ไม่ไหวละเท่าไหร่ละแปดครับแปด stack แล้วนะเยอะชิบหายเลยโอ้ยเหลือเหลือสามหกแล้วกูจะ comeback ได้จริงๆเลยกูจะ กูจะ comeback ได้จริงๆเลยเป็นปลาหมึกอ่ะเป็นปลาหมึกได้ปะปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอุ้ยปลาหมึกจริงด้วยว่ะ มาดูว่าเราผมจะ comeback ยังไงสีทองเหรอฟิฮะฟิวล่าสองตัวคืออะไรอ่ะ
후려 쳐줄 까?
แล้วถ้าผมชนะแล้วฟิวล่าออกมาปั๊บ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 เงี้ยเหรอ the fuck ฟิวล่าสองตัว
시작해보. 배가 출출한 밤인데
เออ
고통을 음미해 보실까?
นานี้ แค่พอยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นำเคนไอ้สัส นานี้
ก็ทำเป็นสองดาวไปเลย
นะถ้าชนะในกว่าเฮลออกมาสองอันตรงนี้ ตรงนี้ขอชนะได้ปะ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  ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับทุกคนหมาครับเก็บทีละก้อนครับปึ๊บหลบหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวตัวละครมันเกิน
폭식할 시간.
ปึ๊บทีละอันทีละอันอ่าอันนี้ไม่เล่น เนโกเฮลหนึ่งอันไอ้ที่ได้อันเดียวเหรอเนโกเฮลว่า
น่าพี่คิดไปเองทั้งนั้นนะ
แล้วเวลแปดตรงนี้ เวลแปดตรงนี้ เฮ้ยผมลืมเอาเออกอดเอ้ยเอาไอ้นี่ลงแทนนี่ชี้เพียงวันเดียวเป็นไงคือถ้าสองอันอะผมจะยัดทำเค้นสองอันแบบไม่คิดเลยเลยนะผมจะแบบไปเลยทำเค้นลูกพ่อเลียมซะเวลแปดตรงนี้ อืม ตอนนี้อยาก roll ได้ทำเคนมากเลยแต่ขึ้นเก้าก่อนปะมัน strong พอปะวะ มัน strong เพราะฟิลล่าไหมเฮ้ยแต่ต้องเปลี่ยนเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า โหแพ้ว่ะ เรามีแต่แนวหน้า อาจจะต้อง roll ทำเคนสองดาวปะดูเลือดเด็เลือดไม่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 ไหวแล้วอะมีทำเคนปะไม่มี เจส น่าจะต้องเอา Mercenary ออกแล้วครับ เอา จี พี ออก เอา เอ็ม เอฟ ออก แล้วก็ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า แล้วก็ roll ต้อง roll แล้วอะเลือดเหลือยี่ห้าขึ้นเก้าไม่ได้อะเรามีเจสเนี่ย เจสใส่กุนซูลาพิษ ไอ อี ยืนหลังได้
날카로운 검에 날카로운 정신.
ใส่ใครเพิ่มอีกวะ
네? 명 따르겠어요.
อยากได้ทำเคนสองดาววะ โอเค ไม่แต่ว่าไม่ไกลอยู่ดูว่าเป็นนัดสุดท้ายนี่ไง หืมโหลดได้เหรออ่ามีแผนอยู่ครับ โหลดได้ฟิลล่ารัวๆครับ แล้วถ้าฟิลล่าสามดาวไหลยาว แล้วขึ้นเก้าได้ โหลดได้ครับ เรารวยเหี้ยๆแผนนี้ I think it gonna be work นะ work พ่องานโผล่มาตัวเดียว อีกสามตัว I think it gonna be work นะ work แม่งออกมาอีกตัวหนึ่ง <laughs> อีกอันหนึ่งเฮ้ย what the fuck dude
อะไรวะพี่เกมกากเหรอ
เกมกากดีสัตว์ dude ไม่เป็นไรเลยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งในโกเฮลโคตรเกลือเออนั่งอย่างเค็มเลยฮะพี่ไม่ทำพิธี
ทำไมพี่
<laughs> เยี่ยโหลดได้ใส่ไปสามอันฟิลล่ากันบ่อยเจอสองตัวเท่ปะ ปกติอะ
ปกติปกติมันปกติตรงไหนเอาปากกามาวง
โอ้ ย เทอหน้าต้อง roll หมดอะครับ roll หมดหาฟิลล่าอีกตัวหนึ่งฟิลล่าสามดาวห้าสิบบาทตรงนี้ช่วยเราหรือไม่ เรามารับชมกันอ้โหมาเลย ไม่ต้อง roll ไปเหี้ย <laughs> Let's go
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วฟิลล่าสามดาว แต่มันเป็นติ๊บโก้แบบโคตรขยะเลย
ไม่แต่ฟิลล่าแรงในตัวมันเองแล้วไม่เป็นไรหรอก
อืม
เอาใช้ skill
ผมอยากขึ้นเก้า ไปเลยฟิลล่าสามดาว
แล้วก็แตกหาจัด
<laughs> skill ทีดิวะโป๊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 ะไม่มีอะไรเสริมกับฟิลล่า มีแต่ Enforcer สี่อะ
ไม่เป็นไรทะเลไม่จำเป็น
อืออือเจสยิงอยู่ข้างหลัง เหลือฟิลล่าตัวเดียวแล้วโป๊ะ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  มา เหลือฟิลล่ากับบัมโอ้ยฟิลล่ายังไม่เสีย จี เอ เลยนะเนี่ยมานาเต็ม หายตัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห It's a two damage ลงยูมิครับเจสแม่งเจสเจสต้องยินหน้าหรือหลังวะคนดูฟิลล่าแสงสามแสงสามก็ต้องหาไอ้นี่ใหม่อะ
매우 흥분됩니다.
เฮ้ยผมเอาวายลงทำไมอ๋อ Enforcer นี่หว่าฟิลล่าเลี่ยมทองว่ะเฮ้ยรอบนี้คุณซูกับเอ่อต้านซีซีรอบนี้ skill เร็วครับ โบะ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 โอ้โห หายเบิร์ดหายเบิร์ด คือผมไม่อยากเล่น ฟิลล่าแสงสามเพราะว่าไอ้นี่ด้วยแหละมันเป็นตีฟโกปอะก็เลยไม่อยากไป random กับ item มัน ขึ้นกาวแล้วเว้ยฟิลล่าสามดาวตรงนี้จะแบกเราได้ไหม
แล้วโดน Enforcer ล็อกขา
เอ้ยพี่ Enforcer สี่พี่ล็อกขาเขาก่อน
<laughs> ไม่เกี่ยวสิวะ
เจต้องยืนหลังของคนดู item แบบนี้ยืนหน้าแล้วกระจอกมากเลยเก็บตังค์นะไม่มีตังค์โลแล้วไปฟิลล่า โอ้โหแนวหน้าแนวหน้าที่ไม่มี item แม่งคือหายไปเลยอะ ใครไม่มี item คือหายไปเลยอะ <laughs> ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นครับตรงนี้จะ top four แล้วอืมตีเร็วเออวันนี้เหมือนไปวัดดวงกับตีโกบอะแต่ฟิลล่าสามดาวเหมือนที่เคบอยบอกใช่แม่งแรงอยู่แล้ว <laughs> เมื่อกี้หน้ามีไอ้นี่มากเลย Challenger โอ้อยู่มีสองดาวเพราะถ้ามี Augment Challenger เราสบายแต่อยู่มีสองดาวได้ตีเร็วก็ไม่คุ้มแต่ฟิลล่ามันยืนริมยังไงก็ต้องให้ยูมิเพื่อให้ได้ตีเร็วสองคนนะเอ๊ะแต่ว่าผมเล่นเวนี้ก็ได้นี่หว่าเล่นงี้ก็ได้ครับตีโกบได้รอบเนี้ยแค่บอยฟิลล่าโมเรโลเท่ไหม
ได้อยู่โอ้ยได้อารอนิกสบายแล้วฟิโอล่าอารอนิกอะ
โมเร โมเรโลนี่คืออะไรพุ่งไปตัดฮิวเขาอ่ะ
เออ
จ้าย่าตัดฮิวตัดฮิวตัดฮิว <laughs> เจสสองดาวน่าจะสบายขึ้นเยอะ ตอนนี้ให้ฟิลล่าแบบก่อนครับหายตัวคามุย นี่นี่นี่ไง จินอะไรถ้าแตกตรงนี้ ระเบิดตรงนี้ ไฮอะไรคนดูไฮอะไรไฮอะไรไฮอะไร
ไฮโหลดเดอร์
ไฮไฟอะไรอ่ะ คุ้มมากฟิลล่าเนี่ยอะไรนะล็อกเก็ตไงได้ได้โล่เยอะสามดาว
อ๋อมันก็มันเอาตีโกพี่สุ่มได้เนี่ยนะ
เออหมายถึงได้ล็อกเก็ตไง
ผมงงว่าเอ๊ะพี่จะเอาตีโกใส่เอ๊ะเอาล็อกเก็ตใส่ให้นั่นยังไงแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทันเดิลสามดาวตรงนี้ยูมีล็อกขาไปก่อนแล้วฟิลล่ากำลังฟันอยู่ครับนัวนัวคามุยเฮ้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 ยนี่ไงคามุยตรงนี้ไงครับ ไฮไฟโคตรแก่เลยครับ
มีคนใช้อยู่ปะ
ไฮไฟเหรอ
ในปืบฮะอะไรวะ
จูเกาอ่ะจูเกาใครวะเนี่ย
เดี๋ยวผมส่งรูปให้พี่ดู
เจส one more fucking Jess please ลิโตไม่ไม่ใช่จริงสิ
นี่พี่ดู
그래, 내가 징크스다.
สี่ร้อยค่ะถึงสี่ร้อยเหรียญเติม
one more fucking
มันใส่ผิดกันเลยวะ
เจอว่ะเจ๊กระทำเคนแป๊บนึงเคโบยกำลังลุ้นอยู่เอ้ยนี่ไอเทมฟิลล่ารอบนี้โชจิน จี เอ ครับสวยอยู่ ฮามุยเฮ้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 ย โอ้ยชี้กระทำเคนมันอมไป ออกมาเร็วลูก เนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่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 ไงดอทบิตเตอร์ฉีดด้วยเมื่อกี้ดอทอีกทีโบะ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  ฟิลล่ากำลังจะโบะหน้าคุณโบะเขาให้เอาแครอทมาฝากครับอยากให้คนได้กินเป็นไง
พี่ไปตรงนั้นได้ยังไงวะพี่
แล้วเจสสองดาวตรงนี้เหลือไทม์เคนน่ะ แล้วฟิลล่า support ตรงนี้ <laughs> Why why ฟิลล่า support bro why ฟิลล่า support นายขนมต้มจะโบหน้าคุณทำการสุ่ม item อย่างชาญฉลาด ผมให้ยูมิเกาะเจสแทนนะ เพราะว่า เออมันจะได้ skill เร็วๆ เดี๋ยวทำเขียนสองดาวอ่ะ ยูมิล็อกขา สวยมาก ไปฟิลล่า support item อะไรก็ไม่สนใจ เพราะอะไรครับสามดาว เพราะฉันสามดาวเพราะฉันสามดาวอ่ะ top three ตรงนี้
เนี่ย ดิ
ได้ item มาเพิ่มจากทำเคนเคนสองดาวหน่อยดิคือถ้านายสองดาวอ่ะนายจะปั๊ม item ให้ฉันได้แบบสุ่มกลุ่มสเล็กคำคุ้มเลยอ่ะสั่งคู่สุดโซโยอ่ะละสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาไม่อยู่ครับ ผมสามารถทำเคสลีนสองดาวตรงนี้ได้ เฮ้ยไคซ่าสองตัวมันกำลังจะไคซ่าสามดาวเหรอเนี่ยรอบนี้ฟิลล่าแทงว่ะ ไปนายขนมต้ม พยา โบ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  ถ้าเกิดฟิลล่าของถูกต้องนะ ผมว่าเกมที่เนี่ยจบไปนานแล้ว <laughs> เฮ้ย กูตายปะเนี่ย แต่ฟิลล่าแทงหายตัว หายตัว มาดิ คามุยวะ อ้าว เรียบร้อยคามุยสัตว์ <laughs> เหี้ยคามุยที่สาม <laughs> คามุยไปแล้ว <laughs> เฮ้ยปิดคลิปหาดีว่าคามุย